พี่บิ๊กไม่ไปหรอ ใจหล่นไปอยู่ตรงกรีดอย่างเดียว พี่บิ๊ก ไม่บอกไม่แล้ว
Tell me something, it might just take the pain away. See, I've been thinking a million things I wanna say.
ตอนนี้เราอยู่ที่ดิสนีย์นะครับ ดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้ ดูทุกคนพร้อมชุดพร้อมมาก
ถ้าอากาศหนาวนะคะสภาพอากาศ
สาเหตุฮะ หนาวไม่เท่าไหร่แต่ว่าฝนตกด้วย
ฝนตกด้วย
เราออกจากที่พักตอนกี่โมง
เราออกจากที่พักตอนประมาณหกโมงเกือบเจ็ดโมงเลยเกือบเจ็ดโมง
สาเหตุทำไมถึงต้องมาเช้า
จะไม่ได้เข้าเพราะว่าแถว
เราจะไม่ค่อยได้เข้า
มันเปิดแปดโมงครึ่งก็จริงแต่ว่าเขาว่าจะต่อคิวกันตั้งแต่เช้าแล้ว
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งคือเราออกจากโรงแรมเช้าก็เพราะว่า กว่าจะเดินทางมาถึงใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงเนาะ แล้วก็
ชั่วโมงชั่วโมงนึงนี้เราตอนนี้เราจะแปดโมงแล้ว
ไม่แน่ใจว่ารถติดหรือเปล่า นี่ตอนนี้เรามาถึงเนี่ยจะแปดโมงแล้วเนาะ
จะแปดโมงแล้ว
ก็รออีกแป๊บหนึ่งก็ประตูเปิดละได้เข้าละ โอเคสำหรับใครที่เป็นสายเครื่องเล่นเนี่ย
ค่ะ
ก็
ต้องเก็บให้ครบหกเครื่องสำคัญ
แล้วก็แนะนำให้มาเช้าเนาะ เพราะจะได้เข้า
ใช่แนะนำให้มาเช้ามากๆได้เข้าคิวแรกๆ
อ่า เดี๋ยวพาเก็บพาไปเก็บบรรยากาศ
I've been needing you like
คลิปนี้นอกจากที่เราจะพาทุกคนไปเที่ยว Shanghai Disneyland ด้วยกันแล้วนะครับ เราก็ยังเก็บรวบรวม trick ดีๆมาฝากให้กับทุกๆคนด้วย เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ในการเดินทางมาเที่ยวดิสนีย์แลนด์ของทุกๆคน ยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ที่ได้มาถึงดิสนีย์แลนด์แล้ว
ฉ่ำแต่เช้า
ไม่ออมไม่
ค่ะไม่ออม บูทบูทบูท energy energy energy
ส่วนคนนี้นะครับกำลังออเดอร์นะฮะ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึง ออเดอร์ร้อยล้านค่ะ
ปิดรอที่ปีหน้า
ปิดสองปีไปเลยค่ะ
Took your number from a friend, but I never call. I never call. I never
ตอนนี้เราถึงประตูทางเข้าแล้วนะครับ ในโซนประตูทางเข้ากำลังต่อคิว เอ่อ
พี่บิ๊กพี่บิ๊กพี่บิ๊ก
ticket สำหรับเข้าก็คือเป็นใช้พาสปอร์ต
เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้พาสปอร์ตแล้วก็เดินไปประมาณสามกิโลอ่ะถึงเครื่องเล่น
ต้องเดินไปอีกสามกิโลถึงเครื่องเล่น
เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นแบบเอ่อขายคงขายของ shop ต่างๆอะไรอย่างงี้
อ่ะ โอเค
ใช่ค่ะ ใหญ่มากเดินไป
เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มที่สตาร์ทที่เครื่องเล่นอะไร
เราจะเริ่มที่ซูซูโทเปียโซนซูโทเปีย
โอเค
Shanghai Disney Resort 所有游客及其随身行李在进入上海迪士尼乐园前，必须进行安全检查。
เปิดยัง
เปิดแล้ว น้องบิ๊กน้องบิ๊ก
ได้แล้วครับ
เฮ้ย พี่บิ๊กเหมาะอยู่ เฮ้ยหนูได้อะไร
ไหนได้อะไรเออ
ไปด้วยกัน
อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ การมาดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้ควรจะจองตั๋วล่วงหน้านะครับ ไม่แนะนำให้มาจองที่หน้า park เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าบัตรมันจะเต็มหรือเปล่า แล้วก็จะได้มีความมั่นใจว่าวันนี้เราได้เข้า park แน่นอน และเมื่อได้บัตรมาแล้วก่อนที่เข้า park นะครับควรจะถ่ายรูปบัตรเอาไว้ทั้งในด้านหน้าและด้านหลังที่เห็น คิว อาร์ code เผื่อว่าบัตรหายนะครับจะได้ใช้แสดงกับเจ้าหน้าที่ในกรณีที่เขาตรวจบัตรก่อนเข้าเครื่องเล่น และสำหรับ Shanghai Disneyland นะครับถือว่ามีขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ โดยที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยนะครับแบ่งออกเป็น หก โซนหลักๆ นั่นก็คือโซนแรก Mickey Avenue โซนที่ สอง Garden of Imagination โซนที่ สาม Fantasia Land โซนที่ สี่ Treasure Cove โซนที่ ห้า Adventure Isle และโซนที่ หก นะครับ Tomorrowland ใครอยากไปเล่นเครื่องเล่นไหนศึกษาเส้นทางกันไว้ดีๆนะครับ เมื่อเราไปถึงก่อนประตู park เปิดนะครับ คุณสามารถที่จะวิ่งพุ่งตรงไปยังเครื่องเล่นสุดฮิตที่คุณต้องการก่อนได้เลย เพื่อที่ว่าวันนั้นจะได้รอคิวไม่นานนะครับ หรือใครที่ซื้อ Fast Pass นะครับก็สามารถที่จะไปกดคิว และก็สามารถที่จะได้เล่นเครื่องเล่นแบบไม่ต้องรอนาน
Cause I've been needing you like old fashioned orange slice, sweet like daiquiri with strawberry crushed ice. Know you like your margarita with the hot spice.
trick ต่อมาสำหรับใครที่มาคนเดียวนะครับ ให้สังเกตเครื่องหมายหรือป้ายที่เขียนว่า Single Rider หากมีนะครับ วิ่งตรงไปเลยรีบจัดนะครับ เพราะแถวนั้นจะเร็วและสั้นมาก อันนี้ก็เรียกว่าใครที่อยากเล่นแยกกับเพื่อนก็ได้นะฮะ
I'm waiting at the end of the night, thinking of you. Took your number from a friend, but I never call. I never call.
เทเปียเปิดแล้วไปกันเลย
It's never been the right time. Like we're holding back the storyline. And I'm waiting at the end of the night, thinking of you.
ห้องขัง เราอยู่ในคุกครับ กำลังจะเข้าห้องขัง พระผู้เยาว์พระผู้เฒ่า
หันมาทางนี้ทำไม
อันนี้พระผู้เฒ่าฮะ สิ่งที่ต้องทำใจอีกเรื่องหนึ่งสำหรับดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้ก็คือการแซงคิว อันนี้คือแบบโหเซ็งมากๆ เวลาไปประเทศจีนแล้วมีใครแซงคิวเนี่ย ให้พูดดังๆเลย ให้บอกให้เขารู้ว่าเนี่ยให้ไปต่อคิวนะ
พร้อมไหมครับ
เยอะอีกเยอะ
พร้อมไหมครับ ว้ายไปแล้ว พร้อมไหมครับ คุณตั้มพร้อมไหมครับ พร้อมครับ ว้าว ไปแล้ว
เอาอีกแล้วพาคุณได้อีกแล้ว โอ้ขับรถมา ขับรถ work มาเลย
ต่อใหม่ไหมคนน้อย
เออเป็นไงครับเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
สนุกค่ะ สนุกมากเลย
ดีมากมากดีมากมาก
เลย
เป็นไงครับดีไหม
อีกรอบไหม
เหมือน
เหมือนจนเรารู้สึก
คือคือเราเราต้องอย่ามองข้างๆนะเราต้อง concentrate กับข้างหน้า
ใช่ใช่คือไอตอนที่มันไอที่อยู่กระเช้าอ่ะผมเนี่ยผมไม่มองคนอื่นแต่มารถอ่ะเรามองตรงๆ
ใช่
มันใช่เลยอ่ะ
ใช่เลยมันแบบว่า
ดิวหมุนอ่ะเออ
ไอ้เชี่ยแบบประมาณเอาละเอาละไม่ซิ่งอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเด็กได้ของเล่น
คุณซิมิลันเป็นยังไงบ้างครับ
คุณไฟเต้นมันมาก ขับรถมันมาก
จริงบอกหูจะกรีดกรีดขับรถ
มีส่วนร่วมสุด
ฉันจะเล่นอีกรอบหนึ่งเป็นไงบ้างครับสองคนนี้
ๆ สนุกมาก
กรีดป่ะดีมากเนาะ
จะรอบสอง
เอออยากเล่นรอบสอง
มาย้ำ
สนุกมาก ดีมากได้ข่าวเต้นเหรอครับคุณ อุ้ยตอนนี้ตอนตกกันเนี่ย เออ
Skirt on, dip my body in glitter. Clap, clap, foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with ya.
สำหรับเครื่องเล่นที่แนะนำนะครับ อันนี้เอาจากความรู้สึกของตัวเองนะ เรียกว่าเป็นความประทับใจส่วนตัวแล้วกัน อย่างแรกที่ชอบเลยคือซูโทเปีย อันนี้คือแบบสนุกมากแล้วก็ไม่เสียวเท่าไหร่เลยแบบสนุกจริงๆอ่ะ อันที่ สอง ก็คือ Soaring Over the Horizon นะครับ อันนี้สวยมากบรรยากาศดีมากมีแบบ คือภาพมันอิ่มเอมมากทั้งแบบ sound effect ทั้งกลิ่นรูปรสกลิ่นเสียงมาครบมาก อันนี้ควรไปเล่นอย่างยิ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ Horizon ค่ะ นี่ค่ะ Horizon ของเรา
มันเป็นเครื่องเล่นที่ควรจะเล่นใช่ไหม
มันเป็นหนึ่งในหกเครื่องเล่นที่ควรซื้อ fast track เพื่อจะเล่นมัน
แล้ววันนี้เราควรจะซื้อไหม
เราไม่ควรซื้อเพราะว่าวันนี้ฝนไม่ฝนตกคนน้อยเรารอแค่สิบนาที
สิบนาทีเองเหรอ
สิบนาทีเองจากปกติก็ประมาณ สี่สิบ นาที up
อืมอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในว่ามันจะเป็นยังไงเนาะมาถึงสิ่งของที่ต้องห้ามนะครับไม่ให้นำเข้านะครับอย่างแรกเลยก็คือไม้เซลฟี่หรือขาตั้งกล้อง ซึ่งอันนี้ตัวบิ๊กเองเนี่ยโดนมาแล้วนะฮะขนาดเป็นขาตั้งกล้องแบบอันเล็กนิดเดียวที่เป็น tripod เล็กๆเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เลย
พร้อมยัง พร้อมหนึ่งพร้อม
อุ้ยกินทะเล เป็นไงครับ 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 มีกลิ่นด้วยนะ เป็นไงครับ
เขียวมากครับ
กลิ่นย่าเป็นเขียวมาก เป็นไงฮะ
ขนลุก
อยากเล่นอีกอะคุณพี่
โอ้ดีเนาะ ยังไงนะ
ดีมากอันเนี้ย
เอาไปแอบแอ้งกับเพื่อนได้เลยว่า
เที่ยวมาเถอะใช่ใช่ของช้าง
เป็นไงครับ
มา
ไม่ไม่ต้องพูดอะไรมาดูเอง
ทุกคนพูดว่าอะไรนะคะสิบให้ร้อยอ่ะ
กินหญ้าพร้อมกันกินหญ้าอยู่ในคลิป
กลิ่นทะเลแบบว่า
ดีมากค่ะประทับใจ เต็มสิบให้ร้อยเลย
เล่นอีกไหม
เล่น
เล่นอีกเอ้ยกลิ่นกลิ่นที่อินเดียหอมนะ
เหมือนเทียนหอม
ดีแล้วที่พี่ไม่เอาไก่เข้าไป ทำลายบรรยากาศอะไม่เสียวอะไม่แบบเสียวแต่ว่าประทับใจทุกอันแบบคือดี
คือมันคนละ feel อะไอซูโทเปียเนาะอันนั้นสนุก
อันนั้นสนุก
อันนั้นแบบเฮฮาเต้นได้
มาครับ
ครบแล้ว
Mini skirt on, take my body in glitter. Plat- platform sneakers, all the boys want a picture. Two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with ya.
ต่อมาที่สวยไม่แพ้กันเลยก็คือ Pirates of the Caribbean อันนี้คือก็ดีแบบสนุก เรียกว่าทำดีมากอะติดอย่างเดียวที่ อืมตัวละครพูดภาษาจีนนะ <laughs> ก็จะแบบตลกตลกนิดนึง เป็นโฮโลแกรมอ่ะโอ้ยเชี่ยมืดไว้ใจไม่ได้เนี่ย ไว้ใจไม่ได้เนี่ย กูดใบไม้นี่ทำดีกว่าดูดิ มันไหวแบบเหมือนอยู่ใต้ท้องทะเลอ่ะ
ใช่
想要我的宝藏，就得和我决一死战！
อุ้ยเชี่ย เช็ด เป็นไงบ้างครับ
สนุกมากเลย
สวยเนาะรู้สึก
สวยมากสุดยอดแบบว้าวเต็มสิบไม่หักครับ
จริงมาเล่นอีก
สวยเนาะ
ไปอเมริกาสวยมากอยากมาอีกค่ะ
ไพเรตเครื่องเล่นหรือหนู
หนูพี่ว่าปิงสวยแล้ว
ไม่ใช่ไพเรต เขาบอกว่าเอากระเป๋าไว้ที่ข้างหน้าเราได้เวลานั่ง
เฮ้ย มันเปียกไม่ได้พลอยพี่ฝากดีกว่า
ครับ อันนี้มันแค่น้ำจิ้มครับ
สองนิ้วหน่อยพี่พี่สองนิ้วหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาเอาไป
ออกมาครับ ดูหัว เป็นยังไงครับสภาพ
หนูยัง
ดูหัว ดูหัวดู ดู ผู้ประสบภัย ผู้ประสบภัย
เป็นไง
ผู้ประสบภัยฮะนภาพรเปียก
เหรอ ไม่เปียกเลย
มาถึงข้อสัมภารก เอ้ยไม่ใช่สัมภาระนะครับที่ใช้ในการติดตัว หากจะเล่นเครื่องเล่นแบบจัดเต็มนะครับไม่ควรพกเยอะ การแต่งกายควรจะแต่งแบบสบายๆให้เหมาะสมกับเครื่องเล่นนั้น เรียกว่าสามารถที่ขยับเขยื้อนตัวแบบไม่ฟิตไม่อึดอัดมาก แต่ถ้าเป็นสายคอนเทนต์แล้วแล้วก็จัดเต็มไปเลยจ้า ไหนๆอยู่ใน park ทั้งวันแล้วเนี่ยนะครับจัดมาเลยจะเปลี่ยนกี่ชุดอะไรก็ตามแต่ เพราะว่าที่นี่ห้องน้ำสะอาดมาก และยังมีเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ แบบโอ้โห เรียกว่าเตรียมไว้ให้อย่างครบครันเลยแหละครับ ใครที่ยังกังวลว่า เอ๊ะประเทศจีนเนี่ยห้องน้ำจะเป็นอะไรยังไง แต่ที่ดิสนีย์แลนด์นี้สะอาดจริง ๆ นะครับ
ผู้ใหญ่เล่นได้พี่นาเล่นได้
ทุกคนเตรียมตั๋ว
สแกนตั๋วนะสแกนตั๋ว
เหมือนได้อยู่
คือนี้นะ เดี๋ยวเราตอนแรกอ่ะเราเล่นสองอันนั้นเสร็จแล้วเราจะพักกินข้าวใช่ไหมก็คือทอนแล้วก็อะไรนะ
บัลลเยีย
บัลลเยีย
มากินข้าวเสร็จปุ๊บเราค่อยไป
ตะเวนไทย
Toy Story แล้วจบด้วยเล็กสารแล้วก็ตลก
อ่าตอนนี้เราเดินมาถึง Tomorrowland แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นอีตัวเนี้ยอีมอเตอร์ไซค์ Tron เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเครื่องเล่น หนึ่งใน หก เครื่องเล่นที่ถ้ามาดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้แล้วควรจะเล่นอย่างยิ่ง ตอนนี้แค่ลุ้นในใจว่าจะเอาชีวิตรอดลงมาจากอีเครื่องนี้ได้หรือเปล่า คือแค่ยืนดูจากข้างล่างเนี่ยก็โอ้โห ความดันจะขึ้นแล้วล่ะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าลงมาแล้วสภาพจะเป็นยังไง
ตรงนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมมากพร้อมมาก
ก็ต้องสู้อะพี่มาถึงขนาดนี้แล้วอะเฮ้ยมันล็อกทีมอันนี้คือผู้ประสบภัยที่ออกจากตรอนเมื่อกี้นะครับ
ใครที่เรียกว่ามาขึ้นทรอนนะครับ แล้วไม่แบบเสียวกับความเร็วเนี่ย คือมันไม่ได้แบบ คือมันไม่น่ากลัวเหมือนกับรถไฟเหาะตีนกาหรือว่าไวกิ้งนะ แต่คือมันเร็วโคตรเร็วและเร็วไม่ให้แบบ คือไม่ได้ให้หยุดหายใจอะคือพอมันเบรกเสร็จมันไปต่อที่ลงมาแล้วน้องทักว่า เอ้ย พี่ตาไปมีอะไรติด สรุปคือนี่ครับ คอนแทคเลนส์ที่ใส่อ่ะมันขาดแบบขาดครึ่งเลยนะ ตอนแรกคิดว่ามันพับเข้าไปในตา คือด้วยความเร็วของมันอ่ะ ลมมันตีตา จะถามว่าสนุกไหม สนุกนะ มันเป็นเครื่องเล่นที่เรียกว่าหนึ่งในหกเครื่องเล่นที่ใครมา Shanghai Disneyland แล้วควรจะต้องมาลองเล่นดู
ไปไหนเนี่ย
ข้าวทางนี้
ไปไหน
กินข้าวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ ที่มาเวลค่ะ เดี๋ยววนมาอีกรอบเราเลือกโต๊ะก่อนก็ได้เนี่ยนั่งข้างนอกก็ได้ข้างในมันอบอ่ะ
Roller coaster ride, hands up in the sky, take you on a ride.
อาหารเซตนี้นี่ก็ตกอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าหยวน ก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาทเนาะ
Hope it never stops. We could do it all over. Thrill is bringing us closer. Superstar, you're like Nova. Oh.
ตอนนี้เราเดินมาถึงโซนของ Toy Story แล้วนะครับ เรียกว่าสีสันสดใสมาก แต่อีความสีสันสดใสเนี่ยมันมีความน่ากลัวแฝงอยู่ นั่นก็คืออีรถไฟเหาะครึ่งวงกลม มันไม่ครึ่งวงสีมันจะวงกลมแล้ว คือน่ากลัวมากอ่ะอันเนี้ยคือไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วจริง ๆ ที่สำคัญคือกำลังหาวิธีการหลบหลีกอยู่ เดี๋ยวมันจะพูดนี้มาตามว่ะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
เดี๋ยวจะไปยืนสังเกตการณ์นะครับ ว่าอาการของคนที่ขึ้นไปแล้วเนี่ยลงมาแล้วเป็นยังไง ไปลุ้นกัน
พี่ดาพี่ดา
เป็นไงสภาพ
คือใจหล่นไปอยู่ตะตุ่ม
ไอ้ได้อยู่ไหนไม่รู้เรื่องเลย
ใจหล่นไปอยู่ตะตุ่มกรี๊ดอย่างเดียว
เป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับ
พี่บิ๊กพี่บิ๊กต้องไปลองค่ะไม่รู้
เป็นไง เป็นไงครับ ดูท่าทางไม่ค่อยนี่นะ ไม่ค่อยสะทกสะท้านนะสามคนเนี้ย
ข้าวเที่ยงยังอยู่
ไม่ลืมตาค่ะชิลมาก ไม่ลืมตากับไม่เห็นไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น
แค่สี่รอบแค่เสียวท้อง
Hands up in the sky, take you on a ride. Love to feel the high. We can start again, laughing to the end, screaming at the top. Hope it never stops.
We could do it all over. Thrill is bringing us closer. Superstar, you're like Nova. Oh, so incredible one time. Gotta let it go tonight. Wanna know.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้พามาเที่ยวดิสนีย์แลนด์ด้วยกัน แล้วก็เก็บ trick ดีๆ มาฝากทุกๆคนกันด้วยนะฮะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก หรือว่าพาไปดูคอนเทนต์ดีๆที่ไหนอีกจะได้เจอกันครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บุยบุย